มี่แฟนแล้บออไไวบ่น้องอะยังชิเลขบ่อนี่กะปลามาแต่สวนเนาะกระตุกน้ำดื่มเต็มเลยในีตะแกงรสเนาะแซนนึ่งนี่เป็นเงินล่าฮอเท่าไหร่เฉนดงไปเปลี่ยนกับมาตกอยู่กเกาหลีเก่าเนี่ยซ้ำกันแบบเงินเหรียดขึ้นกว่าเงินลาวอีกแต่เก่า<อ>ตแต่ว่าโอ้บาลัดขอเพช,เพชรไปแจกได้บได่ไไดด้้ นซื้อเลขแน่แจะซื้อ,อยังวะ<า>กว่อนที่ซื้อเลขซื้อเจ้าก่อนต้อยซื้อต้อยเออโอ้หักเนะาะสต้อยโอ้เพื่อนน้องอันหลังอันสีแล้วเนาะสีบัวฮะขายอยู่ในทุกมือวะแม่แบบมือเลยออกมาขายเลยเออเออน้องวาวออกสำเนียงผู้ไทยเลยเนาะผู้ไทยจะจอยเลยเนาะ เอออ๋อบาผู้ไทยก็ได้เนาะอ๋อแต่ว่าชนเผ่ามังกรนี่พวกน้องอ๋อแล้ยเอาเจ้าเลขอย่างว่าเลขหมาเอาเลขหมาในสิบพันเ่ยเอาหู้ละห้าพันเอาห้าเอ็ดสิบเอ็ห้าเอ็ด หมูละห้าพันสองหกเป็ดสิบเลขหมาเลขหมาสิบเอ็ดเอาเลขหมู 10, อมบอเอาได้เลขเดียวนะ <c oughs> เอเลขเบอร์โทรน้องแล้วหมดสุดท้ายหมูละ <c oughs> ห้าพันเออตอนนั้นละช <c oughs> ื่อนายไหนชื่อลัดเบาลัดก็เอาเบาลัดเลยก็ได้เอาไอ้ก็ได้นอกไอ้ลัดก็ได้ <c oughs> ทดี่ช่องยูทูปก็ลัดคนเดินทางทื่ช่องยูทูปไป เอ้คนยูเซปอยู่ไก่ได้มาเฮ่าเอาเบอร์น้องบ่เอาเขาเละยังว่าจือเบอร์โทรตัวเองเลยเนาะเบอร์เก่าเบบเขาจือแต่ว่าเป็นเบอร์ใหม่อืม โอเคขอบใจเฮงๆฮงมันมนแม่แม่พี่น้องเลยนี่ <c oughs> ชื่อนภูสาวข้างแรกสาบัดอาชิงเนี่ให้มันมานแน่เดี๋ยวจะมาให้ติปเด้อขัไนไอทึ่เล็ <c oughs> ตอนเล่งอันนี้เลขเหล่าว่าเล่งยังไงเล่งเล่า,านเ,าเาน,นาะแปดโมงครึ่งออพี่น้องเลยแปดโมงสามสิบนาทีถือว่าออกโอเคเลยพี่น้องเอเดี๋ยวจะมาให้ติปเพิ่นเนาะ คันทึกมีเบงเดอร์มันมันได้อยู่อะไรจามเซนห้าเนาะแม่นบอกสามห้างกลางงามบอกแม่นบอก่อกกลางางคัวปลาครัวปลาเนาะครัวปลากระยาและมังงงามเลยเอาเรียงยัง ยังขึ้นยากเนาะค่อยฟันเห็นมาเห่าเมื่อคืนนี้คือมันจะกัดเลยเพราะก็เลยนั่นแต่สองฟองเอาก็คักให้ถือกได้พอได้เอาเลขยกม้าเลยเนี่ยเอารำเพริก็ได้เนี่ยชิเบนฮาเอสคอยเชื่อนีะ หนึ่งหมื่นกีบถือมีตัวเด้นึ่งสามเซนห้าบ่สามเซนห้าสามเซนห้านี่ให้เจ้าห้า0มื่นเล็กเก่าเงินนั่งเล็กเก่าโอ้เล็กงูบะโอ้มันจะออกเลขงูบะตะแรลงเนาะคุณสาวคนดีไปอยู่ทักคุณ โอ็มาท้านีสุดพาเดียว่อโอ้น่รบามาซื้อ no> นี่มาเลืกเจ้าเลยบ่าน้องเมียบอกเออขอโทษนะฉันนะขอยอกเฉยอ่ก็รถกระบะพ่นมาอย่างดีเนาะบุกคณะเลยลุยคณะเลยเพิ่กัต้งผู้ชายลายพีลึกลีอย่บานนี่เนาะป้าต ชาวลายม่อนชาวไม่ห้างก็ย่าง,งามเนาะแต่มันเ <c oughs> ี่เพ่นละบอน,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 นองอ่ะย่งเนีนเแบอเนนตัวว่าทามผู้ใดก,กวด็ว่า,า,าย่งตลอดชื่อเลกบ่อเนี่ยกระปลามาได้สวนเนาะกระตุกน้ำดื่มเต็มเลยเนี่ยตะแกงระเนาะ <c oughs> อ oh. oh. <laughs> oh. <c ười> ัดสามเลยป้าทุ่มิเมื่อบ้านได้นี่เมื่อกระตู้พุ่นบ่โอ้โหโอ้โหเพิ่งมิติพู้สาวน้อยอัานขี้อายผู้สาวน้อยได้อันละอายได้ด้พี่ดอกเลยป้าทุ่มองละเสียเลยเนาะลึกดเลือถึงนี่เจ้าลวยเลยเน้่นี่เงินดงเลย โอ้ใส oh, oh, right oh, yes, right, ่เงินดองเนาะเบัองกันบาร์โคเบิร์กเนี่ยเงินดองจ้าใบเซียนบ้านนะนะโอ้นี่เดี๋ยวไอ้นี่เงินดองเงินเวียดนามพี่น้องแถวนี้ตัวเงินเวียดนามก็มีบทบาทสมควรอยู่อันนั้นใบเศาบ้านนะใบสองหมื่นดองใจนะสีเขียวโดยใบเซียนนี่เขียวสีฟ้า ใบแสนสีเขียวสีฟ้าละ <Okay. S 1> ใบเศร้าอันนี้เส้นหนึ่งนี่เป็นเงินล้าห่อเท่าไหร่เสนดงนะไปเปลี่ยนก็นมาตกอยู่เก้าสิบเก้าส <90, S 2> นะิบเนาะเออคันคันโตในใบเศร้าพันนะเด้สิบหกสิบหกประมาณนี้แหละอ,อ๋อประมาณสนะิบหกพันเนาะแสดงว่าค่าเงินลาวเ่า,ายัางแข็งกว่าอยู่เนาะจะเก่าแบบว่า มันขึ้นเดี๋ยวนี้แบบมันลงแล้วออ๋เก่าเนี่ยซ้ำกันแบบเงินเวียดขึ้นกว่าเงินลาวอีกแต่เก่าแต่ว่าโอ้หือเมื่กี้นี้มีระยะนึงเงินซ้ำกันเลยเนาะเงินเราวเงินเวียดซ้ำกันี้มันลว้มาระยะนึ่งละเงินเวียดดันค่าแข็งกว่าเงินลาวอีกโอ้เงินเวียดแพงกว่าเงินลาวอีกเนาะระยะนึงนะเดี๋ยวนี้ันเงินลาวเงินลาวมันถือว่าแพงกว่าเงินเวียดนิดนึงเด้นี เสียหนึ่งด้ 90, เก้าสิบเนาะเก้าสิบเก้าสิบใเมืม่อน,นี้เริ่มขาย้แตักโมงเลยมื่อนี้นะ,นะอือสี่โมงหนี่แหละอ๋อขาตอนสี่โมงเนาะขายทุกมือที่เล็กออกเนาะอ,อืมนี่จดก็ดีอ๋อเอาแล้วทรงบ้านยังยังบได้ทรง,อ,งนะอ,อ๋ออืม เมื่อกี้นี้ไอเห็นน้องย่างเลาะไปสวน,น,นบ้านพุณเม่นบ่อยู่สวนบ้านบางหนึ่งไงนอนเม่นน้องบอ่หรือว่าคนละคนบ่บ่เขานอนเออเจ้านอนเ <พอ S 1> นาะเขาตื่นแต่นอนแล้วกลับมาขยัเลยเออเขาไม่ได้เลาะไปใส่ไเลาะไปใส่เนาะเออมีคนหนึ่งนี่สชนะคนคือกันคนคือคนอันผู้หนึ่งกันขี่รถขี่รถบ่อ่าเราย่างในโอมเปิม เอาถือปิมหักยักคือคือน้องนันแหละแต่ว่าคนคือคนเนาะโบเมนโมเมนค่ะฟังว่าน้องนอนน้องนองน,อน,อนอหากตื้นเมื่อกี้เรามาขายเลขคนละคนกนัษนะคณนั้นทันเราถือปื้มคนนั้นถือปื้มแล้วก็ย่างไปชนบ้านทุ่นแหละ,อ,ะอันนี้ยันเคยล่อขายใช่ปะน้องล่อขายลายบ้านใช่ปะ แต่ก่านนั่นเลาะคายตลอดอยู่ดีแปบลบว่าเขาเลาะแล้วก็มันบ่อยากได้แบบตั้งมือแบบว่าเขาไปเลาะอยู่บ้านเขาแบบว่ามันไม่ได้คายเป็นในเห็นแบบว่าขีา้ค้าน,นตั้งตั้งขาย,ยู่พี่แบบว่าไพี่ว่าอยากมาซื้อแล้วก็เขามาซื้ออีมเคยไปขายบ่แถวเวสานแถวนั้นแต่เก่อก่แต่ว่าขาเยเขตนี้เนาะโดยเขตบ้านตัวเองบ่ได้ขาย ไคยใ้บ <Scroll> ้านไอินย้กบานกูกูโด้ำแ้วออสาโซดเนาะโชดแใจอยู่บ่เนาะแมนแมนอ้บาลัตขอเพชรไปแจ๊กได้บ่ได้เลยนาะอ้นี่เอซีบาลัตนี่ยยักมีแฟนเนี่ยิ่นที่ต่อหาบาลัตอยู่อ่ยัก ไ้เฟสบุษราอยากจีบเนาะอยากมีคนล่มอะไป้เป็อยบอกกันอ๋อเรื่องบอกกันยโอเคขอบใจละละละหลายฮคลิปนี้ก็ จะได้จบคลิปไว้เพียงเท่าน,นี้เลยได้พี่น้องเ้ยบารัดขอบใจน้องนันเด้น้องน้องต้อยวะอือขอบใจละลายที่ได้เดินทางก้อนมานี้เดี๋ยวจะให้นะทนผุ้ชมอยู่ในซองของบารัดเอ็ดหาเด้อเพิ่นทักหาฮับเพิ่นเด้เด้อบางทอเพิ่นอยากจีบเพิ่นยังมีแฟนได้ <c oughs> อครับวันนี้ ไปก่อนพี่น้อยกวิดีโอนี้ก็จะได้สิ้นชุดเพียงเทนีเดอ้อพี่น้องนะเจอกันคลิปถัดไปเนาะเส้นทางการเดินทางของบรลัดจะเป็นในรนั้นฝากติดตามในตอนต่อไปเนาะนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเดอ้อทุกคนเลยสบายดี